สวยเธอกำลังหาที่พักใหม่อยู่ ด้วยการเดินมาเรื่อยๆ ก่อนที่สวยจะมาเจอห้องเช่าเล็กๆติดป้ายว่า ห้องว่าง สวยก็เลยลองสอบถามดูปรากฏว่าคนดูแลหอพัก ชื่อว่าป้าสายแกก็พักอยู่ที่ข้างห้องพอดี แกบอกว่าเจ้าของห้องเช่าฝากป้าแกดูแลให้ ถ้ามีคนมาติดต่อขอเช่าห้อง เจ้าของหอพักแกอยู่ที่ต่างจังหวัด กับลูกแกเลยฝากป้าแกดูแลแทน ว่าแต่หอพักที่นี่ราคาแพงไหมจ๊ะป้า ไม่แพงหรอกจ้า เจ้าของห้องแกใจดีแกคิดค่าเช่าเดือนละพันห้า มัดจำแกก็เอาแค่ห้าร้อย รวมสองพันแม่หนูก็เข้าอยู่ได้เลย สนใจไหมล่ะ ฉันขอดูห้องก่อนได้ไหมจ๊ะป้า ป้าแกก็เลยพาสวยไปดูห้องพัก ห้องพักก็ดูโอเคนะ เป็นห้องโล่งๆ ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์อะไรมากมาย ห้องเหม็นอับนิดๆ คงเพราะไม่ได้มีคนอยู่มานานแล้ว สวยก็เลยตัดใจจ่ายค่าเช่ารวมมัดจำไปเลย เธอจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ในวันนี้ เพราะสวยตกงานกระทันหัน ที่พักเก่าก็อยู่ฟรีของที่ทำงาน เพราะเธอตกงานก็ไม่มีที่อยู่แล้ว แถมที่นี่ราคาก็ถือว่าถูกใช้ได้เลย แถมสวยเดินหาที่พักมาทั้งวันแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกร้อนมากด้วย ถ้าเดินหาต่อไปก็ไม่ไหวแล้ว สวยก็เลยตัดสินใจเข้าอยู่ที่นี่เลย ด้วยความเหนื่อยในวันนั้น สวยก็รีบทำความสะอาดห้องพักใหม่ให้พออยู่ได้ไปก่อนที่เธอจะเห็นว่า มีกระดาษสูตรหมูปิ้งอยู่ในห้องด้วย คงเป็นของเจ้าของห้องเก่าหลงทิ้งเอาไว้ละมั้ง สวยก็เลยอ่านมันก่อนที่เธอจะหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าเพราะเดินหาหอพักมาทั้งวันในวันนั้น แต่ในค่ำคืนนั้นสวยก็ได้ฝันว่า ตัวเองได้เป็นแม่ค้าขายหมูปิ้งซะอย่างนั้น พอสวยตื่นขึ้นมาก็ได้แต่งงพลางคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธออ่านสูตรขายหมูปิ้งก่อนนอนละมั้ง ก็เลยทำให้เธอเก็บเอาไปฝัน หรือว่านี่เราจะขายหมูปิ้งแบบในฝันลองดูดีนะ สวยเริ่มคิดว่าบางทีอาจจะเป็นความคิดที่ดีเหมือนกันนะ เพราะนี่ก็หางานทำมาสักพักแล้วก็ยังหาไม่ได้เลย แถมเอาเงินเก็บมาจ่ายค่าเช่าหอพัก ค่ากินประทังชีวิตไปวันๆ จนตอนนี้เงินก็เริ่มร่อยหรอลงแล้ว เธอควรจะรีบหางานอะไรสักอย่างทำเพื่อให้มีรายได้เข้ามาบ้าง สวยก็เลยหัดทำหมูปิ้งและซื้อของมาเตรียมทำหมูปิ้งขาย ส่วนสถานที่ขายนั้นสวยนำเอาโต๊ะเล็กๆไปตั้งขายข้างป้ายรถเมล์แถวหน้าโรงเรียนเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้น หมูปิ้งร้อนๆไหมจ๊ะไม้ละหกบาทเองจ้า โอ้โห หอมน่ากินจังเลยนะคะ งั้นหนูเอาหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียวห่อหนึ่งก็แล้วกันค่ะ ได้จ้ะ รอสักครู่นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ย่างเอาไม้ร้อนๆให้เลยนะ สวยปิ้งหมูปิ้งให้กับนักเรียนคนนั้นที่มาสั่งอุดหนุนเธอ ก่อนที่สวยจะเห็นว่า นักเรียนสาวคนนั้นเธอจ้องอะไรก็ไม่รู้ แถวด้านหลังของสวย ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่นา ได้แล้วจ้าหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียวหนึ่งห่อ หมูปิ้งสองไม้ไม้ละหกบาท สองไม้รวมสิบสองบาท ข้าวเหนียวอีกห้าบาท รวมเป็นสิบเจ็ดบาทจ้ะ เมื่อนักเรียนสาวจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยก็เดินจากไป ส่วนสวยเธอก็ขายหมูปิ้งต่อไปเรื่อยๆจนช่วงสายมาถึงคนก็เริ่มน้อย เพราะนักเรียนเข้าโรงเรียนกันหมดแล้ว สวยก็เลยตั้งใจจะเก็บร้าน ในระหว่างที่เก็บร้านก็มีพี่รปภของโรงเรียนเดินมาคุยทักทายสวยด้วยเล็กน้อย
เก็บร้านแล้วเหรอวันเนี้ย
ค่ะ เก็บแล้วค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะ แม่จะได้กลับไปพัก แดดก็เริ่มร้อนส่องถึงท่านแล้วเนี่ย
รปภคนนั้นพูดก่อนจะเดินจากไป ก็ทำเอาสวยได้แต่งงเหมือนกัน แม่ไหนกันนะ แม่อะไร แต่สวยก็ยังไม่ได้ถามอะไร และรีบเก็บร้าน เมื่อสวยกลับถึงบ้าน เธอก็นั่งเล่นมือถืออยู่ภายในห้อง ก่อนที่สวยจะได้ยินเสียงคนเคาะประตูห้อง พอไปเปิดก็ไม่เห็นมีใครเลย สวยก็ได้แต่งงว่า ใครมาเคาะประตูห้องนะ เพราะข้างนอกมีแต่ความว่างเปล่าไม่เห็นจะมีใครเลย สวยเธอเลยกลับมาเล่นมือถือภายในห้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้สวยได้ยินเสียงเหมือนคนแก่ร้องไห้ <laughs> เสียงนั้นมันดังลอยมาจากข้างนอกห้องของสวย สวยเธอก็เลยตัดสินใจดูอีกครั้ง แต่ก็เหมือนเดิมไม่พบใครเลย เอ๊ะ อะไรกัน หรือเราจะหูแว่วไปเองหรือเปล่า ก็ไม่เห็นมีใครสักคนนี่ จนตกค่ำในค่ำคืนนั้น สวยก็ปูผ้าปูที่นอนกับพื้นห้อง เนื่องจากเธอยังไม่มีเงินซื้อพวกเครื่องนอนข้าวของดีๆมานอน เพราะยังไม่มีเงินเลย ต้องกินอยู่แบบประหยัดใช้เงินแบบหมุนเวียนไปก่อน พอค่ำมาถึงที่พักของสวยมันก็เงียบมากๆ บรรยากาศรอบๆมันแตกต่างกับช่วงตอนกลางวันที่ค่อนข้างจะวุ่นวายลิบลับ สวยก็นอนไปได้ไม่นานก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูห้องของเธออีกแล้ว แต่แน่นอนว่าสวยที่นอนอยู่ไม่ลุกไปเปิดแน่นอน เนื่องจากเธอรู้ดีว่าดึกๆดื่นๆแบบนี้ไม่มีใครมาเคาะหาเธอหรอก เพราะเธอไม่ได้บอกที่อยู่นี้ให้กับคนรู้จักที่ไหน เธอก็เลยนอนอยู่นิ่งๆด้วยความกลัว และเสียงนั้นมันก็ยังคงเคาะต่อเนื่อง จนทำเอาสวยเริ่มรู้สึกกลัวสักพักเสียงนั้นมันถึงเงียบไป แต่เสียงที่ตามมาหลังจากนั้นมันคือเสียงของหมาหอนกันระงมแทน คืนนั้นสวยได้แต่แกล้งนอนด้วยความรู้สึกขนลุกจนเช้า เธอถึงกล้าออกมานอกห้อง อ้าว หนู ตื่นเช้าจังเลยนะวันนี้ ป้าคะ เมื่อคืนมีใครไม่รู้มาเคาะห้องสวยแทบจะทั้งคืนเลยอะค่ะป้า เอ๊ะ แต่ป้าไม่เห็นจะได้ยินเสียงใครเลยนะ ไม่ได้ยินเลยเหรอคะป้า นี่สวยกลัวจะนอนไม่หลับทั้งคืนเลย จะลุกมาดูก็ไม่กล้า กลัวไปหมด ปกติป้าก็ไม่เคยเห็นใครผ่านมาแถวนี้ตอนดึกๆนะแปลกจัง งั้นเอาแบบนี้นะ เดี๋ยวคืนนี้ป้า ป้าได้ยินเสียงอีก ป้าจะดูให้แล้วกัน ว่ามีใครมาป้วนเปี้ยนหน้าห้องแม่หนูหรือเปล่า สวยก็เลยกลับเข้าห้องไปเพื่อเตรียมอาบน้ำและไปขายหมูปิ้งที่หน้าโรงเรียน แต่ในวันนี้เมื่อสวยไปขายหมูปิ้งในสภาพเบลอๆเพราะเมื่อคืนเธอนอนไม่พอ พี่คะ วันนี้หนูเอาหมูปิ้งสองไม้กับข้าวเหนียวห่อหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ ได้จ้ะ รอสักครู่นะจ๊ะ แล้วนักเรียนสาวคนนั้นก็เหมือนมองหาอะไรบางอย่าง ด้านหลังของสวยอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ด้วยความสงสัย สวยตัดสินใจถามนักเรียนสาวคนนั้นดู น้อง น้องจ๊ะ น้องมองอะไรอยู่หรอ อ๋อ ก็มองดูคุณยายข้างหลังพี่นะสิคะว่าแกทำอะไร บางทีแกชอบทำท่าทางแปลกๆอะค่ะ สวยหันไปมองด้านหลังตนเองก่อนจะพบว่าข้างหลังเธอนั้นว่างเปล่าไม่เห็นมีใครเลยสักคน จึงได้หันไปถามนักเรียนคนนั้นต่อว่า แล้วตอนนี้คนที่น้องเห็นเขากำลังทำอะไรอยู่เหรอจ๊ะ ก็กำลังนั่งชันเข่าโยกตัวไปโยกตัวมายังไงล่ะคะ พอสวยได้ยินดังนั้นก็หน้าซีดไปเลยด้วยความรู้สึกกลัว ก่อนที่หลังเก็บร้านวันนั้น พอดีมีหมูปิ้งเหลือ สวยก็เลยเอาไปให้รปภหน้าโรงเรียนทาน จริงๆแล้วเป็นเพราะสวยอยากจะถามเรื่องแม่ที่รปภพูดถึงเมื่อวานด้วย ขอบใจนะแม่หนู ใจดีจริงๆเลย เออ คือคุณลุงคะ หนูขอถามเรื่องแม่ที่คุณลุงพูดถึงเมื่อวานหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ ทำไมเหรอ ก็แม่หนูไม่ใช่เหรอ เป็นคนแก่ผมขาว ๆ ก็เห็นมาเฝ้าหนูขายของตลอดเลยนี่
มันยิ่งตอกย้ำให้สวยรู้ว่า สิ่งที่ทุกคนพูดถึงคนแก่นั้น พวกเขาเห็นคนแก่ตามเธอมาจริงๆ ยกเว้นเธอที่มองไม่เห็นหญิงแก่ที่ทุกคนพูดถึง ทำให้สวยเริ่มรู้สึกกลัวมาก ในค่ำคืนนั้นสวยเธอก็นอนอยู่ แต่ก็นอนไม่หลับเพราะรู้สึกกลัว ก่อนที่ในคืนนี้หมามันจะเห่าหอน บวกกับเสียงเคาะประตูที่ยังไม่หยุด ทำมาสวยเริ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่ในครั้งนี้ สวยได้ยินเสียงหญิงแก่คนหนึ่งพูดมาว่า อร่อยไหม หมูปิ้งน่ะ สวยเริ่มหวาดกลัว พลางคิดแล้วว่า หรือจะเป็นเพราะเธอเอาสูตรหมูปิ้งที่ถูกวางทิ้งไว้ในห้องมาทำโดยไม่ได้ขออนุญาตหรือเปล่านะ คืนนั้นสวยเลยต้องทนด้วยความหวาดกลัวอีกคืนจนเช้า เพราะนอนไม่หลับ พอเช้ามาสวยก็รีบไปถามคุณป้าข้างห้องทันที ว่าห้องเดิมก่อนที่เธอจะย้ายมาอยู่มีใครอยู่มาก่อนหรือเปล่า คุณป้าก็เลยทำหน้าลังเล ว่าจะเล่าหรือไม่เล่าดีก่อนที่พอถูกสวยคะยั้นคะยอขอร้องให้เล่าเถอะ คุณป้าก็เลยยอมเล่าว่า ก่อนที่สวยจะย้ายมาอยู่ คนที่อาศัยอยู่ก่อนหน้านี้คือคุณยายแก่ๆ แกขายหมูปิ้งอยู่ที่ตลาด แล้วแกก็อาศัยอยู่ที่ห้องเช่านี้แหละ จนมีวันหนึ่งแกกลับจากขายหมูปิ้งที่ตลาดในช่วงสายๆ แกก็ดันถูกรถชนเสียชีวิตเข้า แต่ป้าบอกต่ออีกว่า ยายแกปกติเป็นคนใจดีนะ สวยเลยเล่าว่ายายต้องมาหลอกเธอแน่เลย งั้นเอาแบบนี้นะ ลองจุดธูปไหว้ด้วย แล้วก็ขอสูตรหมูปิ้งของแกไปใช้ดีๆดูดีไหม แกจะได้รับรู้ เพราะแม่หนูเอาสูตรหมูปิ้งของแกไปทำขายใช่ไหมล่ะ ไม่ได้ขอแกก่อน ปกตินะแกเป็นคนใจดี ถ้าขอแกดีๆ ป้าว่าแกน่าจะเข้าใจละ สวยก็เลยทำตามวิธีที่คุณป้าแนะนำ สวยเอาน้ำกับหมูปิ้งไปขอใช้สูตรของคุณยายดีๆในรุ่งเช้า และไม่น่าเชื่อว่าการไหว้ขอสูตรหมูปิ้งในครั้งนั้นทำให้สวยไม่เคยได้ยินเสียงเคาะประตูยามดึกอีกเลย และหมูปิ้งของสวยหลังจากนั้นก็ขายดีเอามากๆ หนู ครั้งนี้เห็นคุณยายอีกหรือเปล่าจ๊ะ ก็เห็นอยู่นะคะ แล้วคุณยายกำลังทำอะไรอยู่หรอ บอกพี่ได้ไหมจ๊ะ คุณยายก็ยิ้มอยู่ไงคะ แกดูมีความสุขดีนะคะวันนี้ สวยรู้สึกโล่งใจที่อย่างน้อยคุณยายที่นักเรียนเห็นก็ยิ้มดูมีความสุข สวยก็ไม่ค่อยจะกลัวแกเท่าไหร่แล้ว เพราะเหมือนว่าคุณยายจะมาช่วยขายของ ช่วยสวยเรียกลูกค้าให้เข้าร้านหมูปิ้งให้ขายดีกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำ แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบกินหมูปิ้งตอนเช้ากันไหม มิ้นจังชอบกินมาก มีร้านประจำซื้อบ่อยๆอร่อยสุดๆ ยิ่งได้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ จิ้มกับน้ำจิ้มหมูที่มีแถมมาตรงก้นถุงยิ่งอร่อยสุดๆไปเลย แล้วหน้าโรงเรียนใครมีหมูปิ้งขายกันบ้างคะ แล้วหมูปิ้งหน้าโรงเรียนทุกคนอร่อยกันไหม ยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย